Stop! อม่วขงคนน <พอ S 1> ี้นะครับผมพรีเซนต์เลยนะ้วสำหรับน้องคนนี้มาฟรีนะคระับบัตรฟรีไม่เสียตังค์นะฮะเป็นประกวดถ้าเกิดใครกลับไปดูคลิปหลังๆนะฮะปกติเป็นน้องอะไรนะแคนฝังหุ่นเขาได้เขาบอกว่าหนูไม่ไปนี่ไหม่ะก็เลยโยนมาให้มอมมี่นี่ครับนะมอมมีม่ที่อยากมาเลยนะ,ะเดี๋ยวราดักหนึ่งนะเราออกหน้าทีนี้จะบอกว่าทรมานมะั้หน้าโทสะเนะกินข้าวหรือยังนะยัง ตั้งแต่มาแล้วก็มายืนอยู่เนี้ยยืนอยู่เนี้ยเอามามองแค่นี้พอให้หน้ามั้ยืนเดอยู่อะใครไปทำร้ายมันขนาดนั้นวะเนี่ยวันที่ประกดเดี๋ยวนะสองคนนี้เลยนะฮะช่วยกันแต่งเลยรัดอย่างนี้รัดอย่างนี้ไปตัดขาไปมั่งโอเคนะครับนะงเขาเซ็ตตุ้มเลยให้น้องคนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็นะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะดารา ชิญมัมมี่เฟิร์นนะครับมามี่มัมมี่นะครับนะแขกรับเชิญตรงนี้ด้วยนะครับนะวันนี้ไม่แค่นั้นนะครับนะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเป็นแฟนเพจของผมนะครับนะวันนี้อย่างที่บอกไว้นะครับในที่ในเพจนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะแจกมูมูใครรู้จักมูมูบ้างมูมูแมวมูมูัขาจะเที่ยวว้า หมูคือแมวดีเจบอสไปไหนมอะดีเจบอสอาดีเบอสคพี่บอสพี่บอสย่พี่อ้รอพีบอสอีกั้งนึ่งเลยลกันค่ะเวลาเราค่อนข้างน้อยฮะเดี๋ยวเราเอาเซเล็ข้นมาพร้อมพร้ะใครรู้จักดีเจบอสบ้างเสิมทยคืหลอกคหลอกคนที่หลอกไหมฮะเป็นเป็นดีเจห่มหนี่เขามาเตนะคะ วันเต็มเลยวันไหนช่วงพี่เอรด้วยหมอเจอทีบอกว่าทำไมฮะเดี๋ยวเกินแล้วปรับทุกคน